สวัสดีครับ ผู้ติดตามนะครับ ผู้รับชมช่อง เพื่อนแค้มป์ 4x4 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา แนะนำเมนูลาเต้ร้อนนะครับ สไตล์แคมปิ้งนะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ส่วนตัวผมเวลาผม ออกแคมป์นะครับผมจะทำ เมนูลาเต้ร้อนก็ปกติ ผมจะดื่มแต่เอสเปรสโซ่ช็อตร้อนนะครับ แล้วก็ ลาเต้ร้อนนะครับ ส่วนเมนูเย็นเนี่ยจะ ไม่ค่อยชอบดื่ม แล้วอะไรบ้างที่เราจะต้องเตรียมไป เวลาเราไปแคมปิ้งแน่นอนเราก็ต้องมีเตาแก๊สนะครับ ก็หม้อกระทะสำหรับทำกับข้าว แล้วก็ เราชอบคอกาแฟเราต้องมีนี่นะครับ ที่บดกาแฟ ก็เม็ดกาแฟนะครับ แล้วก็กาโมกาพอต ตัวนี้จะเป็นของเบลตินะครับ ใช้ดีครับเบลติ ไม่มีโฆษณานะครับ แล้วก็นมสดนะครับ ปกติผมจะใช้ของนี่นะครับ เมจิ รสจืด ตัวนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่เวลาทำกาแฟมันรู้สึกว่าตัวนี้จะอร่อยที่สุด แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีนมสด ก็ไม่เป็นไร เราก็ใช้นม UHT แบบรสจืดก็ได้ครับนั่นก็พกพาสะดวกดี เพื่อนๆพกตัวนี้ไปด้วยนะครับ ฟิชเชอร์นะฮะ แต่ว่าที่เราใช้ตีฟองนมครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะใช้แทนแก้วได้นะครับ แล้วเราจะต้อง ใส่นมเพื่ออุ่น แล้วก็มาตีฟอง สูตรผมก็คือผมจะเอากาแฟ top ลงไปข้างบนเลยนะครับ ซึ่งปกติลาเต้เขาจะ กาแฟลงก่อน นมอยู่ข้างบน สำหรับลาเต้นะครับ ให้เพื่อนๆรู้ว่า นมจะเยอะกว่าคาปูชิโน่นะครับ ซึ่งสูตรนี้นมเราก็มีประมาณแค่นี้เลย นมรวมฟองนะครับ แล้วเราก็ top กาแฟเข้าไปก็ประมาณ2ช็อต ก็จะพอดีนะครับ ง่ายๆ อร่อย ความฟินมันอยู่นี่นะครับ การ บดกาแฟ ถามว่าเรา บดไปจากบ้านได้ไหมมันก็ได้ครับ แต่ว่าเราเวลาไปบดสดๆเนี่ยมันจะได้ความหอม ความฟินนะฮะ เวลานี้ บดไปนะฮะนู่น พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับโอ้โหวิวท้องฟ้าแสงกำลังสวยมันได้ บรรยากาศ แล้วก็เราต้องมีนี่นะฮะ ที่ปั่นฟองนม พวกนี้ตอนนี้พวกนี้ไม่แพงนะครับ ที่สั่งในเว็บ 60 กว่าบาท ไอตัว มือหมุนตัวนี้ตอนนี้เหลือ200 กว่าบาทเองนะครับ สำหรับตัวนี้ผมถอยมาได้เป็น เมเดติ Moka Pot นะฮะรุ่น Express นะฮะ ผมถอยมาได้ 1,290 ซึ่งโชคดีว่าถือว่าถูก ระหว่างที่ เดี๋ยวเราจะมาบดกาแฟกันนะครับ เราก็ต้มน้ำรอไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาบดกาแฟกันครับกาแฟใช้ประมาณสัก10 กรัมนะครับหรือเอาง่ายๆก็ประมาณ นะครับ ประมาณแค่คอของ ไอ้กระป๋องกาแฟนี่นะครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยแน่นนะครับ ยังโยกเยกมาก เดี๋ยวไม่เห็นชัด ขยับ กาแฟเราก็บดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ใส่กระป๋องไว้ก่อน แล้วเรามาใส่กาแฟก่อนนะครับ สำหรับ อันนี้มันร้อนนะครับเราก็ต้องมีผ้านะครับสำหรับจับ การใส่น้ำโมกาพอตนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เราจะ นี่นะครับ ใส่น้ำให้อยู่ใต้วาล์วนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ถ้าเราจะ หา ไอ้ถ้วยอะไรรองก็ได้เอาสำหรับไอ้นี้มันสะดวกดีนะครับ เราไม่ต้องจำเป็นที่เราจะ ต้องแทมให้แน่นนะครับสำหรับโมคาพอตนะครับ การบดนี้ก็ ความละเอียดเม็ดน้ำตาลนะครับ ประมาณเม็ดน้ำตาลทรายขาวครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้นะครับ พอดีเลยเห็นไหม เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมือปาดซะหน่อย ให้มันเรียบๆอะครับ เกลี่ยให้เรียบนะครับ โอเค ปกติตัวนี้เราจะใช้เวลาต้มประมาณ เท่าที่ผมจับเวลาดูนะประมาณ4 นาทีนะครับ ถ้าเรา ใช้น้ำเย็นนี่จะนานกว่านี้นะครับ เวลาเราปิดก็ แค่ตึงมือนะครับ ระหว่างต้มให้เรา เปิดฝาหม้อขึ้นนะครับ โอเคนะครับ จุดไฟ ให้เราใช้ไฟอ่อนนะครับ ไฟกลางๆนะไม่ได้อ่อนนะครับไฟค่อนข้างอ่อน ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีก4 นาทีเรามาเจอกันนะครับ มาแล้วนะครับกาแฟของเรานะครับครีมมาขึ้นมาแบบสวยงามมากๆนะครับ ทีนี้เราต้อง ปิดฝานะครับแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้ เขาจะเก็บแรงดันได้ดีนะครับ แล้วเขาก็จะค่อยๆคลายความร้อนออกมานะครับ จนน้ำกาแฟหมดนะครับเดี๋ยวเรา มาต่อด้วยการอุ่นนมกันเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ขนาดปิดแก๊สเลยนะครับ นะครับแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็มาตีฟองนมกันนะครับ นะครับหลังจากเราตีฟองนมแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับฟองขึ้นมาแบบ เนียนนุ่มนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอากาแฟท็อปลงไปเลยนะครับ เมื่อกี้ตอน ที่ผมตีฟองนม พอดีผมลืมกด record นะครับ จริงๆแล้วเขาจะ ต้องเทกาแฟอยู่ข้างล่าง แต่สำหรับสูตรผมเนี่ย ไม่เป็นไรครับเพราะยังไงเราก็ต้องคนนะครับ ผมก็จะ top นี้เลยนะครับ โอ้ก็ นี่นะครับ ลาเต้ร้อนสไตล์เพื่อนแค้มป์ 4x4 นะครับ เดี๋ยวเรามาจิบกาแฟกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้อง จากกันแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ รับชมกันมานะครับสำหรับนี้ต้อง จากกันแค่นี้ก่อนนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ